โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับเมื่อวานเป็นโซนทวีปอเมริกาเหนือนะครับซึ่ง วันนี้นะครับ หกโมงเช้าหรือว่าหกโมงครึ่งนะครับตามเวลาของบ้านเรานะครับในวัน พุธที่ขออภัยครับในวันศุกร์ที่สิบเดือนกันยายนนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาแชมป์โคปาอเมริกาพบกับทีมชาติโบลิเวียนะครับก่อนที่จะรับชมคลิป รับชมมาตารับชมทีเดียวครับ ขอให้ เอฟ ซี ของเราครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมและ รับชมคลิปให้เราจนจบด้วยนะถือว่านะครับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับแชมป์โคปาอเมริกาล่าสุดนะครับทีมอันดับที่สองพบกับทีมชาติโบลิเวียทีมอันดับที่เก้านะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับราคาเปิดมาที่อาร์เจนตินาต่อสองลูกครึ่งโอ้โหซึ่งถือว่าต่อเยอะพอสมควรนะครับ เรามาดูการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ทีมชาติโบลิเวียแพ้ทีมชาติอาร์เจนตินาหนึ่งประตูต่อสี่ในการแข่งขันฟุตบอลโคปาอเมริกานะครับโอ้โห แล้วในปี สองพันยี่สิบ นะครับทีมชาติโบลิเวียก็แพ้ทีมชาติอาร์เจนตินาเหมือนกันหนึ่งประตูต่อสองนะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัด หลังสุดของรายการนี้ของทีมชาติอาร์เจนตินาและทีมชาติโบลิเวียนะครับ ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเอาชนะทีมชาติเวเนซุเอลานัดล่าสุดในเกมเยือนฟุตบอลโลกสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทีมชาติโบลิเวียครับไปเยือนแพ้ทีมชาติอุรุกวัยสองประตูต่อสี่นะครับ แล้วผมจะไล่ให้ดูว่า ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของทั้งสองทีมเป็นยังไงบ้างเนื่องจาก ถือว่ามีข่าวพอสมควรครับในแมตช์ที่ทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติบราซิลครับซึ่งมีดราม่าที่ว่าสาธารณสุขของทีมชาติบราซิลเข้าเข้าควบคุมตัวของ นักเตะของทีมชาติอาร์เจนตินาในการที่ฝ่าฝืนมาตรการโควิด สิบเก้า นะครับ เรามาดูนะครับสภาพความพร้อมของทีมชาติอาร์เจนตินาครับจากการที่ทีมชาติอาร์เจนตินาปล่อยผู้รักษาประตูอย่างเช่นเอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูออกไปครับส่วนนักเตะอีกหนึ่งคนคือเอมิเลียโน บูเอนเดีย ตัวทำเกมที่กลับอังกฤษในกรณีที่เกี่ยวกับการกักตัวป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ระบาดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแมตช์ดราม่าที่ทำให้บราซิลกับอาร์เจนตินายกเลิกนะครับ อย่างไรก็ตามครับพูดถึงว่านักเตะคนอื่นๆก็สู่ลงสู่สนามเหมือนกันของทีมชาติอาร์เจนตินาพวกโจวานนี่ ลอเรนโซนะครับกองกลางและคริสเตียนโมเรโนสองเซนเตอร์แบ็กของนักเตะสเปอร์เหมือนดูว่าจะอยู่ในแคมป์และจะช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาต่อไปนะครับ นักเตะคนอื่นลงสู่นอนคือ โรเชโลนะครับเลนันโด ปาเตเลสครับโรดิโก เดปอลนะครับสามแกนหลักที่ทำหน้าที่ในแดนกลางนะครับ ส่วนสามประสานในแดนหน้าคงจะเป็นลีโอเนลเมสซี่ อังเคลดิมาเรียและก็เราตาโรมาร์ติเนสจากอินเตอร์มิลานนะครับ ทีมชาติโบลิเวียถือว่านักเตะตัวเก่งอย่างเช่นมามาเชโลมาตินครับกองหน้าตัวเก่งที่ทำคนเดียวนัดล่าสุดนะครับถือว่าจะได้ลงประสานงานคู่กับฮวนคาร์ลอส อาเซ่นะครับโรดิโกรายาม่านะครับ เฮซอนซูล่านะครับของทีมชาติโบลิเวีย จากการที่ผมดูสถิติคร่าวๆครับถือว่าตอนนี้นะครับทีมชาติอาร์เจนตินานะแข่งไปแล้วทั้งหมด เจ็ดนัดชนะสี่เสมอสามแพ้ศูนย์ได้สิบสองเสียหกนะครับ ทีมชาติโบลิเวียนะครับแข่งแปดนัดชนะหนึ่งแพ้สาม เสมอสามนะครับได้สิบห้าเสียสิบเก้ามีหกแต้มชัดเจนถือว่าการที่เราดูเนี่ย คู่นี้ถือว่าอาร์เจนตินาครับตั้งแต่ได้แชมป์โคปาอเมริกาเนี่ยทำให้ทีมมีผลงานดีขึ้นไปตามลำดับพอสมควรนะครับในการที่จะ ระเบิดชัยพูดถึงว่าการที่เขาไปเยือน เวเนซุเอลานะครับแล้วก็ เอาชนะมาสามประตูต่อหนึ่งได้นะครับก็ไม่ธรรมดาครับส่วนโบลิเวียถือว่าไปเยือนแพ้อุรุกวัย สองสี่ มีเกมรุกที่ดีแต่ก็มีเกมรับที่เสียนะครับ ซึ่งราคาเรทมาต่อที่สองลูกครึ่งเนี่ยกับ อย่างเช่นพวกสกอร์รวมสามลูกขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่า อยู่ต่ออาร์เจนตินาวัดดวงไปแล้วครับอยู่ต่ออาร์เจนตินาแล้วก็ฟันธงอยู่ที่สกอร์สูง ทัพฟ้าขาวมาวินแน่นอนครับซึ่งคู่นี้ผมบอกเลยว่า มีเฮแน่นอนครับสำหรับทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับ ผมฟันธงไปที่ ทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินา มาวินกำชัยแน่นอนนะครับสกอร์สูงดักได้เลยนะครับไม่มีผิดหวังนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามีสามช่องทางที่ได้ชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC หรือโคตเตี้ย The Legend หรือว่าโคตเตี้ยระดับตำนานนะครับในท้ายที่สุดนะครับ เราครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเราที่รับชมคลิปของเราจนจบและชมมาตายชมทีเด็ดของเราให้จบด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะคัดสรรผลงานและความวิเคราะห์บอลให้ดีสุดเพื่ออัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลให้ เอฟ ซี และคนที่เข้ามาดูครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม